ดี๋ยวจะมารีวิวรีเอ่อ react
React
Trailer Friend Zone ซีซั่นสองนะคะ ที่
ตื่นเต้นนะ
เปิดเลยปะอ่ะ มา
หนึ่งสองสาม
ให้รู้นะว่าถ้าเป็นแฟนผมอะผมดูแลพี่ได้นะ
ลองเปลี่ยนวิธีจีบหญิงดูบ้างปะ อะไรที่มันเดาได้ง่าย
แล้วที่พี่มาคอนโดผมวันนี้ รู้ใช่ไหมว่าจะต้องเจอกับอะไร
รู้ไง
ก็คือน้องปื้มคือแบบมาอยู่ในเรื่องนี้ได้ไง
น้องปื้มผู้แสนดี ไปแล้วลูกนะ
อันนี้คือใครของใครอ่ะ
โอ้ยพี่สิงห์ถอดเสื้อเด้อ
มองอะไร
มึงเมาก็น่ารักดีเหมือนกันเนาะ
น่ารักที่อะไร
คนนั้นได้วะ
ละมุนมาก
ถ้ากูเข้าไปจีบเขาอ่ะมึงจะว่ากูแรดปะแรดเพราะถ้าไม่แรดก็ไม่ใช่เพื่อนกูจ้ะ
คนนั้นชื่อบูมถ้ามึงจะเอาอะง่ายเลยมึง
อย่าหาว่าบูมแรดเลยนะ เราชอบเอิร์ธอะ
เอิร์ธอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่บูมเห็น
อันนี้ตอนเรียนเนาะ
หมอพอจะรู้ใช่ไหมครับว่าผมชอบผู้ชาย
อ๋อตอนที่เพิ่งเจอกัน
เอิร์ธทำให้พี่มีความสุขมาก
อุ้ยหัวเราะเสียงดัง
ชอบแอมแบบไม่ใช่เพื่อนอะ
คน
อยากเอาทำไมไม่ทำ
แอปเปิ้ล
เออ
สนิทคนแรกเลยเนาะเนี่ย
ไปด้วยดิ
เฮ้ยแต่คนนี้สวยอ่ะอะไรนะแพรวาสวยมาก
ตั้งแต่เรื่องคืนนั้นมึงแม่งไม่คุยกับกูเลยอะ
กูให้มึงได้แค่นี้แหละมึงจะเอาหรือไม่เอาก็เรื่องของมึงกูว่ามึงอย่าอินเกินดีกว่า
ว่าไม่เกินกว่า
ร้ายเหมือนกันนะสิง
ไม่ใช่สิง
น้องเอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธครับ
พี่กับพี่แซมยังไม่ได้เลิกกันนะครับ
น้องเอิร์ธครับ
เป็นไรเนี่ยคุณวะฮะ
พี่พูดดีๆกับน้อง
ใจมึงนี่จะไม่ให้เราคบพวกมนุษย์เพศเมียใช่ไหม
ยังไม่อยากกลับเลยอะน่าจะชวนไปต่อที่ห้องมึงไม่เคยจริงจังอะไรกับเพื่อนเลยมึงเห็นกูเป็นตัวเหี้ยอะไร
เนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็น part ปัจจุบันปะ
เหี้ยอะไรวะ
เพราะว่า
บอกรักกูแล้วทำมึงยังไม่เคยเลย
มีลีเข้ามา
เพราะว่าลีมาทีหลังไงเป็น part ปัจจุบัน
ไม่ได้ เหี้ยแบบนั้นอะเราไม่เป็นแล้วนะ
ถ้ามึงอยากได้ไอโยคืนจริงๆอ่ะ กูก็จะช่วย
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
มึงจะเสือกได้ปะคบเป็นแฟนก็จะคุยกันอ่ะ ถ้ามึงรักเขาจริงอะนะทำไมมึงไม่ดูแลเขาให้ดีๆตั้งแต่แรกวะแล้วคนเหี้ยอย่างมึงอ่ะก็ไม่สมควรจะเป็นแฟนใครเว้ย
น้องปื้มพูดคำว่าเหี้ยได้ด้วยเหรอลูก
มึงชอบผู้ชายมึงก็บอกมึงไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายความรู้สึกอีกคนนะเว้ย
กูจะเป็นอะไรก็ได้ แต่มึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องของกู
คำถามคือเรื่องนี้สิงจูบกี่คน
เย็นๆจะสู้เองจ้า
ผู้ชายแม่งขยะ
ไม่มั่นใจในตัวพี่เลยแค่ไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรอ่ะ
กูคาดหวังอะไรจากมึงได้บ้างอะต่อ
จะเปรียบเทียบอะไรนักหนาวะ
กูต้องมานั่งอดทนกับความเหี้ยของมึง
มึงรู้ตัวป่ะว่ามึงก็เป็นคนเหี้ย
แล้วพวกมึงอะเคยเห็นกูเป็นเพื่อนบ้างปะเพราะมึงเป็นอย่างเงี้ยกูอยากเห็นมึงไม่เหลือใครสักคนในชีวิตเลย
อุ้ยเมื่อกี้ใครจูบกับใครอ่ะ โอ้ดูไม่ทัน อยากดูอีก
แซ่บ
เข็ดฟัน
แซ่บ
เป็นไงบ้างคะ
พูดได้เลยว่าแซ่บลืม
คือก่อนก่อนหน้าเนี้ยเมื่อเช้าอ่ะพี่ไปไปมีมีคนแชร์เพลงประกอบอ่ะ แล้วพี่ไปฟังมา อยากให้หมวยดูเลย มันมาก Tilly Birds ทิล Tilly Birds ที่หลอกคิดแต่ไม่ถึงอ่ะ
หรอร้องเพลงเนี้ย
เออแล้วเมื่อเมื่อเช้าไปฟังเพลงมาแล้วคือแบบเอาออกจากหูไม่ได้เลยอ่ะ แบบเพลงดีมากไปไปตาม
แต่ Taylor นี่คือแซ่บแซ่บแบบแซ่บลืม
มีมีคำถามว่าสิงโตจูบกี่คน
ใช่อะไรจะขนาดนั้นเอะอะถอดเสื้อปะลูก
เออช็อตช็อตไหนที่แบบว่าแบบว้าวสุด
จูบกับน้ำตานะ
จูบกับน้ำตาจริงเหรอเหรอพี่พี่ชอบที่จูบกับพี่นัทที่แบบจูบกันพอดี แบบเฮ้ยน่ารักกว่าอะไรเงี้ยแต่ละแต่จูบกับน้ำตานะขอให้มีจูบจริงนะถ้าจูบแค่นั้นโกรธเลย <laughs> อยากเห็น
แต่คือดีอะรออยากรอดูไม่ไหวแล้วอะ
เออมันคนมันเยอะจนแบบว่าใครเป็นใครมั่งวะ
ขอหลายๆ อี พีนะคะ
แต่แต่เหมือนก่อนหน้านั้น ไปดูมาว่ามันเป็น part อดีต แต่ว่ามีพี่ลีด้วยก็เลยคิดว่าน่าจะแบบกลับไปกลับมาหรือเปล่า
ก็น่าจะปัจจุบันด้วย
เออ ตอนแรกคิดว่าเป็นอดีตหมดเลยอะไร ก็ขอฝาก Friend Zone ซีซั่นสองด้วยนะคะ แซบดูแล้วก็คือแซบกว่าเดิม
แซ่บลืมเลยค่ะ
ภาคที่แล้วคิดว่าแซบยังไงแล้วภาคนี้เป็นไง
คูณแปด
เออ
พริกแปดเม็ดสิบเม็ดไปเลยจ้า
<laughs> ก็คือวันไหน
วันที่ยี่สิบห้ากันยาจ้าเวลาแป๊บนึงนะจ๊ะ
เออวิ่งอาทิตย์หน้าแล้วป่ะ อีกสองอาทิตย์
อีกสองอาทิตย์วันศุกร์จ้าสี่ทุ่มสิบ
สี่ทุ่มสิบช่อง
ใช่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
อย่าลืมดูนะจ๊ะ
นะจ๊ะ